สวัสดีครับ วันนี้พามาเอารถมาลองนะครับเอามาให้ดูกันตองจอดฝั่งนู้นตองชิดซ้ายเลยชิดซ้ายฝั่งนู้นเลย ครับก็วันนี้วันพุธที่ 23 นะครับธันวาคมอันนี้เวลา 17:41 น.แล้วนะครับ อันนี้ผมก็พาทีมช่าง แล้วก็มานั่งรับบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ชายทุ่ง เอารถลูกค้าออกมาเทสด้วยครับมากัน4คัน จะเอาไม้คันก็มาไม่หมดครับมีเดก้าสีเขียวอีก1คันนะครับ อันนี้เป็นอีซู โรบอคอปนะครับกระบะน่าจะเป็นทรงแบบจัมป์เกษตร อันนั้นเป็นฝาแฝดครับเขียว อันนี้เป็นฮิโนเมก้าเหมือนกันครับ หัวไม่แคปเนี่ยกำลังน่าใช้ครับรุ่นนี้ นี่นะครับโหทรงสวย ขับโดยช่างโบ๊ท นี่ครับ อันนี้ถนนไม่มีรถมานะครับไม่ใช่ว่ามาป่วนชาวบ้านนะครับ ช่วงนี้เย็นบรรยากาศท้องนาครับ นี่ คันนี้เป็นเครื่องคอมเร็วนะครับ240แรงโรบอคอปคันนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นกระบะแบบเขาเรียกว่าไงครับวิ่งน่าจะวิ่งอาหารนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับแสงมาฝั่งนี้แล้ว นี่ครับเดี๋ยวพามาดู อันนี้เป็นหัวไม่แคบเลยนะครับ เอาไม่ดับอ่ะ ดับเครื่องไปเลยเหรอ สองดับเครื่องเลย นี่ครับนี่เป็นฝาแฝด นี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูทีละคัน อันนี้ก็ให้ดูโดยรวมนะครับมันใกล้มืดแล้ว นะครับ เป็นเครื่อง JO7E นะครับ คู่นี้สีเขียว เป็นคู่ฝาแฝดเหมือนของที่ลูกค้าจังหวัดราชบุรีนะครับออกไปเมื่อหลายเดือนก่อน นี่นะครับ นี่เป็นฝาแฝดเขียวนะครับ นี่นะครับ จากอู่สงวนศักดิ์นะครับ อันนี้ก็เป็นแฝดเช่นกัน อันนี้ถ้าลูกค้าสนใจมองหารถดำนะครับนี่มาได้เลยนะครับที่อู่สงวนศักดิ์ ก็จะ ทำให้ไม่ผิดหวังนะครับ ผมก็จะพยายาม ทำให้จบแน่นอนนะครับเอาให้สบายใจทั้งฝั่งลูกค้าแล้วก็ฝั่งทางอู่นะครับ ผมค่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่เสียมา นี่ครับคันนี้ นี่ครับ กำลังน่าใช้นะครับหัวไม่แคบ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องธรรมดานะครับไม่ใช่คอมเร็ว ประมาณ175นะครับ JO7C นี่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ส่วนคันนี้ก็จะเป็นเหมือนรุ่นท็อปของอีซูเขานะครับ เป็นอีซูโรบอคอปนะครับถ้าเป็นกระบะดัมปกติขายอยู่ 970,000 นะครับ พร้อมของแต่ง อันนี้น่าจะเหยียบล้านครับคันนี้เพราะเป็นกระบะ เหมือนไว้เข็นอาหารนะครับน่าจะเป็นรถวิ่งบ่อกุ้งนะครับ กระบะใหญ่ครับเป็นกระบะเลด มันก็จะแพงกว่ากระบะเหล็กธรรมดานะครับ นี่ผมไปดูมุมด้านหน้านะครับ อันนี้ก็รอลูกค้ามารับรถอย่างเดียวนะครับเลิกของแต่ละคันไม่ตรงกันนะครับ ถ้าใกล้ออกวันไหนผมก็จะพามารีวิวแต่ละคันให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้พามาดูกันคร่าวๆเอาออกมารวม นี่นะครับสีน้ำเงิน เป็นกระทะโครเมียมนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับถ้าสนใจทักเข้ามาสอบถามในเพจอู่สงวนศักดิ์ได้นะครับเพจ Facebook หรือเป็น Facebook ของจิ๊บอู่สงวนศักดิ์นะครับเบอร์โทร 0899382397 ฝากติดตามด้วยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยว จะพามารีวิวเป็น ทีละคันต่อไปนะครับก่อนรถวันรถลูกค้ามารับนะครับ ให้ดูมุมกว้างอีกทีครับผม โอเคครับ